รู้หรือไม่ ยาฟ้าทะลายโจรบรรเทาอาการป่วยโควิดที่ไม่รุนแรงได้ ยาฟ้าทะลายโจรมีฤทธิ์ต้านการอักเสบ บรรเทาอาการป่วยโควิดที่ไม่รุนแรง เช่น คัดจมูก มีน้ำมูก ลดโอกาสที่โรคลุกลามลงปอด ใช้ในผู้ป่วยที่มีความเสี่ยงต่ำต่อการเกิดโรครุนแรง ยาฟ้าทะลายโจรไม่ช่วยป้องกันการป่วยจากโควิด ควรใช้เมื่อรู้ว่าสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยโควิด และเริ่มมีอาการป่วย ยาที่ใช้ต้องผ่านออ ยอ และเป็นชนิดที่มีการกำหนดสารแอนโดกาโฟไล ควรกินวันละ หนึ่งร้อยแปดสิบ มิลลิกรัม แบ่งวันละ สามถึงสี่ ครั้ง ไม่ควรกินเกิน ห้า วัน ไม่ควรกินร่วมกับยาบางชนิด เช่น ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาลดความดัน ควรระวัง หากใช้ในขณะที่มีไข้สูง และในผู้ป่วยที่มีโรคตับไต ควรระวังที่ใช้ในผู้ป่วยที่มีอาการแพ้ หญิงมีครรภ์ หรือให้นมบุตร ถ้าผ่านไป สาม วัน อาการไม่ดีขึ้น ควรปรึกษาแพทย์ ขอย้ำว่ายาฟ้าทะลายโจรไม่ช่วยป้องกันการป่วยจากโควิด ดังนั้นอย่ากินโดยไม่จำเป็น และควรศึกษาวิธีการใช้ให้ดีก่อนนะคะ